โอ้ยโดนจับตัวมากลางป่าด้วยอ่ะ สองคนโอ้โหรูปร่างใหญ่มากเลยแอบบี้บึกบึนกำยำขนาดนี้ยังโดนเล่นงานเลยอะทุกคนและเอลลี่จะเหลือไหมเนี่ย คนที่จับตัวแอบบี้มาน่าจะเป็นพวกสกานะคะทุกคน โอ้ยไม่รู้จะจับมาทำไมเนี่ย โอ้ยปล่อยเบาหน่อยก็ได้เจ็บ แอบบี้เริ่มรู้สึกตัว คนโดนแขวนคอ3คน แอบบี้ตะเกียกตะกายลุก โดนจับกดลง โอ้ยแขวนเชือกที่คอจะแขวนคอเหรอแอบบี้ไม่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 ไปไปไป บอกให้ไป ไม่ ไม่ ไป อ่ะ ยังดีที่เอากระป๋องมาวางให้แอบบี้ ได้ห้อยหัวต่องแต่งนะคะทุกคน โอ้ย จุกคอหอยมาก แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
They are nested
พวกมันอยู่ในวังวนแห่งบาป
with sin. Free them,
ปลดปล่อยพวก มันโอ้
that they may know my.
ยไม่ เสียวท้อง เสียวท้องชะมัดยากเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ใครมาเนี่ย
Yara!
ปล่อยฉันนะ ยาร่ะ
Where is the other apostate?
พวกนอกกรีดอีกคนอยู่ที่ไหน
Clip her wings.
หักปีกมันซะ โอ้โหย ทำไมต้องทำทารุณกรรมแบบนี้ โอ้ยไป เอ๊ะ ต้องมีคนมาช่วยเราแน่ๆเลย มีพวกที่ยิงธนูด้วย อ่ะ หนึ่งค้อนแอบบี้จับล็อกคอให้ ล็อกคอล็อกไปเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทำการฆาตกรรมมันเลย เรื่องสุดท้ายของผู้หญิงคนนี้เอาค้อนจามหัวให้เรานะคะทุกคน โอ้ย โอ้ย และแอบบี้จะรอดไหมเนี่ยโดนห้อยอย่างเงี้ยยาระ ฮะ เป็นพวกเดียวกันกับเราใช่ไหม
Yara.
ยาล่า ไม่ไม่ไม่ ไม่
Demons are coming.
พบปีศาจกำลังมา โอเค
Cut her down.
ช่วยเธอลงมาก่อน
She's one of them. Lev.
เลฟ ช่วยเธอลงมา ก็ได้ ยาล่าสั่งก็ต้องทำ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอเค ได้ค้อนมาก็ยังดี แอบบี้นี่เครียดแค้นมากเลย เธอจะทำอะไรนั่นน่ะ ระแวดระวังมากเลย สองคนนี้เป็นพวกนอกกรีดนะคะทุกคน
Watch your backs.
ระวังตัวด้วยนะ โอเค ปงปืนแอบบี้นี่แบบไม่มีแล้วอ่ะ มีแต่ค้อน โดนมันถึงคออีกแล้วอ่ะ มันเอาคลังอุปกรณ์เราไปไว้ไหนวะเนี่ยกระเป๋าแล้วเนี่ย โอ้ยปล่อยบอกให้มึงปล่อย ปล่อย เออ เคซัก ล้มไปแล้ว โอ้ยเราเนี่ยแหละจะล้มอีก หลบหลังเล็บไว้ก่อน ไป โอเค อยู่ด้านหลังเราไหม อ้อยโดนอีกแล้วไป เอ้ย ยาล่าโดนหักปีกไปแล้วไงคะทุกคนเจ็บอยู่ โอ้ย วิ่งจนเหนื่อยอ่ะ ไปไหนไม่ได้อ่ะ ถ้ามีปืนมีระเบิดนะมันมือแน่นี่มีแต่ค้อนร้อยโดนแล้ว อย่านะ ตายมาเป็นร้อยรอบแล้ว ทุบไป โอ้ย โอ้ย โซซัสโซเซโซซัสโซเซ อ่ะ อย่าอย่าอย่า โอ เค โอเค ไป ไป ยัง เหลืออีกสอง ว้าว ไม่ไหนเยอะแยะ โอเค อ้ายโดนดักด้านหลัง โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยหลบก่อน โอเค โอเค เฮ้ยเหลือสองตัวทำไมมันต้องตามเราด้วยอ่ะ ไม่ต้องตามก็ได้ โอ้ย ว้า เฮ้ โอ้ย ทำไมมันเลือกแต่เราวะเนี่ย ฆ่าได้หนึ่ง ระวัง เสียงมันแบบ โอ้ย โอ้
Wolf!
ยทุกคน
Come on, we have to move.
สู้ถึงขนาดนี้
Where are you going?
เร็ว
Out of these woods.
เราต้องไปแล้วโอ้โห
We gotta run.
แม่เจ้า
Now!
ขบวน stalker โคตรเยอะอ่ะ
Post it this way.
ฝั่งนู้น โอ้โห เต็มเลยอ่ะ ไป ไป อ่ะ เราวิ่งตามไปก่อนระวังระวังระวัง เตะเสยไป โอเคโอเค
Lev, they're all around us!
เอ๊ะที่รถ อ๋อมันมีแค่ขวดอ้ายระวังระวังระวังจับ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 ไปนะไป มีแค่ขวดกระบองไฟ แม่เจ้าระวัง เอ้ยอย่า ชกไปนั่นแหละต่อยสู้ เออ ต่อยต่อย จับกระทืบ ต่อย ไป ไป จับ
That was the last of them. You two okay?
เอ้ย
Yeah.
นั้นตัวสุดท้ายแล้ว ทั้งสองคนโอเคไหมโอเค
We have to keep moving before more come. Every direction looks the same.
มีแค่ขวด เดี๋ยว โบ๊ะ บ้าขวดเลย
You sure you know where you're going? It has to be this way. What the hell am I doing?
ไป ไม่เป็นไรหนีไปก่อนหนีไปก่อน ไปไปไป
It's just up here!
ไป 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 โอเค ข้างหลัง โอเค ต้องเข้าไปข้างในนี้อ๋อโอเค โอเค ไป โอเค
Those are fresh.
เฮ้ย
There another way around?
ศพพวกนั้น
If there were, would we be going this way?
มีทางอื่นอีกไหมเนี่ย ถ้ามีก็จะมาทางนี้เหรอ เอ๊ะชุดปฐมพยาบาล อ่ะเก็บ
Come on, Lev.
เก็บ
Get it open. Move.
ไป เราต้องไปทางนี้แหละ
Go.
โอเค ไป
I got you.
โอเค มา ผมช่วย โอเค อ่ะ เออ โอ้ย เราต้องช่วยเขา
You! Are you wearing my backpack?
แก นั่นกระเป๋าฉันใช่ไหม ใช่สิที่แกแบกอยู่ของฉัน เออต่อยไปเลยต่อยไปเลยแอบบี้แอบบี้สู้เขาแอบบี้เก่งต่อยไปต่อยไปนั่นแหละทีบ ต่อย อ่ะยับยับไปโอ้โหโดนตุยหอต่อยไปต่อยไป นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยอย่าให้มันล็อกคอเด็ดขาดเออจิกจิกจิกเออ นั่นแหละไปไปสู้เขาสู้เขาต่อยไปต่อยไปนั่นแหละพี่นั่นแหละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเออนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยนั่นแหละเออ ขวานจ้าแม่งเลย อย่า
Got it. You guys all right? Yes.
โอเค ได้ปืน ครบจบ ไป บอกแล้วแอบบี้เจ๋ง โอเค ปืนไม่มีกระสุนด้วยตอนนี้กระสุนหมด
Go on.
ได้กระเป๋าคืนก็ดีเท่าไหร่แล้ว เข้าไปเลย
How's the arm?
I have it under control.
โอเค
Okay.
เราต้องค้นหา
Grab any supplies you find.
กระสุนอะไรในเนี้ยเก็บเป็นเสบียง
You can't touch this stuff. It's old.
ทุกคน
Are you... <sighs> I need supplies.
โอเค เก็บไป
We're not out of the woods yet.
มีอะไรเก็บได้ก็ เก็บไป
Pun fucking intended.
เอ๋
What's a pun?
ปืนเถื่อน โอเค เก็บ เอ๊ะ ไป มันไม่มีกระสุนเลย แม่เจ้าโว้ย
Never seen scars going after scars before.
กรรไกร
Sir,
ผ้าก๊อซส กอตเทป
What the hell did you do?
I shaved my head.
เอ๊ะ ในนั้นล่ะ
Fine, don't tell me. I really don't care.
โอเค อะไร โอเค ไป ลิ้นชักก็เปิดไปจ้า กรรไกร เก็บกัน โอ้โหล็อกกล้องล็อกเกอร์ กระสุน ด้านหลังล่ะ ลิ้นชักเปิดมา เก็บอะไรได้ก็เก็บแอบบี้ เพราะว่าไม่มีกระสุนคือเราจะตายเลยนะแอบบี้ เอ๊ะ ที่กินเพิ่มเลือด จ้ะตามโต๊ะเก็บ กระสุน โอเคไม่มีอะไร โอเคตำชงตำเฉียวมองห้องน้ำเก็บ มันมีอะไรเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนทุกคนเพราะว่ามันคือประโยชน์หมดเลย เอ๊ะที่พื้น อันนี้เต็มอันไหนเต็มเราต้องผลิตมันก่อนนะ อ่ะ ผลิต ผลิต ผลิตไป เฮ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บได้จ้า โอเค ลิ้นชัก เก็บกระสุน เราต้องออกไปเผชิญประจา ชะตากรรมข้าง นอกแล้วจ้ะ
We're almost to the coast. Just a little farther.
เรา ใกล้ถึงชายฝั่งแล้วไปอีกนิดเดียว โอเค
Demons.
เอ้ย
Stay behind me.
มันมาแล้ว ไฟบอมไปเลยนะ ระวังไอ้พี่ ไป โอ้ย นั่นแหละจาม โอเค อันนี้แหละขวานโต มันคือขวานโตนะคะทุกคน ขวานโตของเรา มันมาแล้ว กระสุนไม่มีก็จามไปสิแอบบี้ ระวัง ซัด ซัดอ้า โอ้ย ซัดซัด โอเคดิ้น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  เก็บ โอเคไป โอเค ไปกันจ้าเขาบอกว่าอีกนิดเดียวก็ถึงชายฝั่งแล้ว โอเค อ่ะหันซ้ายแลซ้ายแลขวาโอ้โห ระวังนะระวังตกนะพี่ อ่ะมองมองมองแล้วก็เก็บจ้า อ่ะอย่าเก็บ กระสุน เก็บได้ เฮ้ อ่ะ เอ้ยระวัง เออ
Now what?
โอเค
Quite confident it's this way.
อ่ะ
Quite confident? You don't have to follow us.
โอเค
You want me to leave you two on here alone?
เก็บ
Let's just get out of here.
อ่ะ อ่ะ ไปกัน โอ้ยเนี่ยเต็ม โอเค โอเค สร้างไม่ได้แล้วแหละ โอเคหนูอยากได้กระสุนหนูไม่อยากได้อะไรเลยหนูอยากได้กระสุน
I get you through, you open that gate, right? We'll open it. Come on. Your turn. Watch that arm.
นั่นแหละ เปิดให้ฉันหน่อย
The gate's stuck. Fuck. Hurry up.
ประตูมันติด อยากจะเดินไปหยิบของนะแต่ก็กลัวเฮ้ยมันมาแล้วระวังระวังระวัง ไปไปไป เราเปลี่ยนปืนก่อนอ่ะนี่ไปบอมซัด เค ซัดไปไป เอ้ยระวังระวังระวัง ไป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 เฮ้ยตบฉันเหรอ เออไปเอาไปกินซะ โอ้ย เอ๊ะระวังโอ้ ตัวเป็นจุนตัวเป็นจุน
How's it going out there?
ระวัง
Where are you two?
เอาไปกิน เคเหมือนประตูจะ เปิดได้แล้วนะทุกคน
I can't believe I trusted Scars.
ไปเรารีบไปดีกว่า
Scars.
เอ้า โฮสกาเอ้ย มันหนีเอาตัวรอดนะคะทุกคนมันไม่ยอมช่วยเรา เราต้องหาทางออกจากที่นี่เอง ผู้สกาก็ เสียงมันมาแล้วอ่ะ ซัก ไป ไป เออ โอ เค ระวังระวัง ใช้มีดพกไป จ้ะ เฮ้ เละ เละแล้ว อ้ายระวังระวังเออเลย เออ จน เฮ้ ซัด อ้ายระวังระวังใช้มีดพกโอเค ไปไป เออว้ายตัวใหญ่ โอเค เราต้องหาวิถีทางไปให้ได้อะ ซัดซัด ใช้มีดพกแล้วก็ฟาดแรงๆ โอเคมันได้กระสุนมานะ ซัด มันมาแล้วระวัง เค เค ไป อ้ายระวัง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  เค เค โอ้ย เยอะเกิน มันจะมีตัวใหญ่ๆมาทุกคน ตัวนั้นน่ะอันตราย อ้ายระวังไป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 ยะ เฮ้ย กระสุนหมด ชิบปูแล้วไง โอเค มันเหลืออันนี้ก็ซัดไปซัดไป เออ โอ้ยตัวนี้มา ไอตัวนี้ต้องใช้ไปบอม ตัวใหญ่ พี่เบกมา พี่เบกพี่เบกพี่เบกเข้าได้โอ้โห ชิบฟอง อ้าย อ่ะ โอ้ย โอ้ ว้าว ไปไงดีวะเนี่ย อ่ะ อ่ะ โอเค ไปพี่บิ๊กมา โอ้ยพี่บิ๊กมาสองตัวเลยอ่ะ พี่บิ๊ก โอ้โหมันทำลายล้างสูงมากเลย
Wolf, hurry!
สกามันไม่ได้หนีเราไป แต่มันรอเราอยู่ที่รถอ๋อ ว้าว เราก็คิดว่า พวกสกาหนีเราไปดีนะเรามองทันที่รถ
More of them. Just give me a minute. You're gonna hold on tight.
ยาล่า ขอเวลาเดี๋ยว
Okay.
เราต้องจับให้แน่น โอเค ไป